สวัสดีครับเจ้าปี่นายน้อง คนเมืองและคนบ่เมืองนะครับ อันนี้บอกแควนเอ่อบอกควงนะครับ บอกควง เป็นอันปูของบอกแควน <laughs> น้ำปู โอ้ใกล้หมดเลย ปูลำปาง นี่มันต้องบอกว่าคืออย่างเนาะเผ็ดขนาด อันนี้บุกครับ อืมแรงนี้จะยำบุกก็ซื้อมาจากกาดนัดนะครับ กาดนัด ถุงซาวบาทนะครับสองถุง ถ้าจะยำถุงเดียวนะ กินคนเดียวมันบ่เสี่ยงไงถ้ายำสองถุง บอกไปพอมาเหมือนไอ้น่ะเนาะ แมงกะพรุนน่ะ มันจะงุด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  แล้วก็นี่ก็ผักกับ ก็ได้เผาแล้วก็หรือว่าลวกนะครับ แล้วก็มีอ่า นี่เลย บะลิดไม้ ก็ได้จัดการเผา ยำบุกต้องใส่อันบักควงนะครับ มันถึงจะลำแล้วก็ใส่น้ำปูนะครับ ยำบุกต้องใส่ บักควง หอมแดงจีแล้วก็พริกเอ่อ หอมเตียม หอมขาวจีเนาะ พริกเอ่อ กะปิจีแล้วก็อันพริกเราก็เอาไปจี จีนะครับ จีเข้าใจคำว่าจีเหรอวันนี้ผมจะอันลุยกับเมืองล้วนๆนะครับ <laughs> วันนี้อย่าลุยกับเมืองล้วนๆเพราะเป็นอาหารเมือง อันนี้น้ำปูลำปางนะครับใกล้จะเสี่ยงละ นี่บกควง อ่ายำบุกนี่ก็ ก็จะมีใส่น้ำปูนะครับ ใส่น้ำปู แล้วก็พริกพริกดิบเราก็จะเอาไปจีนะครับ แล้วก็หอมแดงหอมเตรียม นะฮะ แล้วก็บุกนี่เราก็ต้องเอาไปอ่ากั้น เอาไปกั้นไปนวดนวดกับอันบะขูดนะอ่าน้ำบะขูดนะครับ บีบน้ำบะขูดแล้วก็ กันกันเพราะว่าบุกบางทีอันคนที่มันทำมา บางทีมันอาจจะคันนะครับ บุกนี่บางคนแพ้ก็กินไม่ได้ ยำบุก ถ้าจะยำถุงเดียวแมลงสองถุงไม่ได้กินไปเสี่ยง บุกนี่ก็เป็น เป็นของกินคนเมืองที่ มีประโยชน์นะครับ ช่วยล้างไขมันในกระเพาะอาหารและลำไส้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ อยากลดความอ้วนนะครับ ลดไขมันนะฮะ ผมแนะนำให้ เมนูนี้นะครับ เมนูเนี้ยยำบุก แต่ว่ามันค่อนข้างจะหากินยากหน่อย วันนี้บังเอิญพอดีผมไปเจอมา ก็เลยซื้อมาสองถุงนะครับ เพราะว่ามันของหากินยาก มันจะมีหน้านี้นะครับ พวกเราบุกเนี่ย เข้าใจเหรอ <laughs> พวกเราบุก โอเคครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยำบุกครับ เมนูแลงนี้ บึดก้อยไปชมมัน อ่า ช็อตนะครับ ยำเสร็จแล้วจะ อ่า ลงช็อตให้ผ่อนะครับ